อ่าสวัสดีท่านโซเวียตผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ท่านได้มาร่วมงานกับพวกเราน่ะ เข้ามาก่อนสิเข้ามาก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่นาชิภาคส่วนหลังบ้านของผมเอง มาพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ก่อนสิท่านโซเวียตผู้ยิ่งใหญ่ กินอะไรมาหรือยังเหรอวันนี้น่ะ ยังเลยพวก ดีเลยท่าน พอดีวันนี้เรามีเชฟชื่อดังจากเมืองข้างๆที่เราเพิ่งไปสำรวจมาน่ะ พอดีเขาสนใจที่จะมาเสิร์ฟอาหารสุดพิเศษให้พวกเราด้วยล่ะ ท่านสนใจไหม เป็นเกียรติอย่างยิ่งสหาย นี่เธอ มีอะไรช่วยครับนายท่าน ขออาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองของแกหน่อยสิ ครับนายท่าน ระหว่างเรารอมื้อสุดพิเศษจากเชฟตัวน้อยเราไปเดินเล่นกันก่อนไหมท่านโซเวียต ไม่มีปัญหาสหายไปเดินเล่นกันเถอะ มันเป็นวิวที่ดีมากๆเลยใช่ไหมท่านโซเวียต ใช่เลย มันง่ายมากๆเลยในการที่เราจะทำให้ประเทศของเรานั้นพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มันก็ต้องมีระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพและทั่วถึงนะดูเป็นโครงการที่ใหญ่มากๆเลยนะสหาย ใช่แล้วมันเป็นโครงการที่ค่อนข้างใหญ่ เบื่อพวกเราไม่ไหวแล้ว ขอน้ำสักแก้ว อู้อู้ท่านท่านเห็นอะไรนั่นไหมนั่นนั่นนั่น นั่นปืนใหญ่นายไม่ใช่เหรอ เสียงอะไรน่ะ ใช่แล้ว เธอเป็นดั่งแม่หมีตัวผู้ที่มีความโกรธเกรี้ยว เลี้ยวไปทางไหนก็มีแต่ชัยชนะ ด้วยเหล็กกล้าที่หนักกว่าพันตัน ลำกล้องปืนที่เล็งไปทางไหนก็ย่อมมีแต่ความสำเร็จ ว้าว ใหญ่จริงๆด้วยสหาย แต่นายจะเอาไปเบิ่มบ้านใครน่ะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยท่านโซเวียตผู้ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ไม่มีตัวผู้กินขนมปังเหม็นเปรี้ยว แต่ว่ามันยิงไปไหนน่ะ ฮัลโหล บ้านกูพังหมดเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้หน้า อู้เขาอารมณ์ดีกว่าทุกวันเลยนะเนี่ย โอ้ น้ำตาจะไหล แดนแห่งนี้เป็นดังหัวใจเหล็ก เป็นสถานที่ที่คนเหล็กกล้ามากมายมาเพื่อรังสรรค์รถถังที่มีคุณภาพสูง มันเป็นเบื้องหลังความสำเร็จนะ เมืองนี้ดูวุ่นวายมากๆเลยนะสหาย หาคนงานมากขนาดนี้มาจากไหนอะพวก มันง่ายมากๆเลย ท่านก็รู้ โอ้บ้าจริง พวกมันช่างแสนพิเศษมาก ทำงานทั้งวันโดยไม่ต้องพัก แต่ก็ยังมีแรงลุกขึ้นมาทำงานได้น่ารักสุดๆแต่แล้วมันก็ยังมีสิ่งที่ช่างลึกลับและแสนวิเศษมันกินแค่แป้งเปียกแค่หนึ่งมื้อมันอยู่รอดได้ถึงสามวันเลยที่ไม่ต้องกินอะไรเลย ว้าว ยอดเยี่ยม เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่น่าสนใจมากพวกไว้วันหลังฉันจะลองไปหาทำดูนะจริงเหรอว้าวงั้นลองไปชมห้องแลบของฉันกันดีไหมมันมีการทดลองสนุกสนุกอะไรมากมายเลยล่ะท่านโซเวียต Welcome to my การทดลองท่านโซเวียตผู้ยิ่งใหญ่ วิทยาศาสตร์เพื่ออนาคตของพวกเรา และนี่ก็คือเพื่อนยากของฉันเฟนชี เขาอดข้าวทำลายสถิติมาหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้ว เขาเก่งในทุกๆวันจริงๆฉันเอาใจช่วยนายนะเฟนชี งา งา ขนมปังแสนหวาน ฮ่า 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 ส่วนนี่ซุปเปอร์โปเจอร์ของฉันสุดยอดทหารจากแดนไกลแต่นี่เขาเปลี่ยนไปเป็นคนที่ดีกว่าเดิมแล้วโปรดเรียกเขาว่าโปปี้เถอะนะท่าน
ไงโปปี้สบายดีไหมพวก โปปี้รักเพื่อนพ้องโปปี้ไม่ทิ้งเพื่อนโปปี้รักผู้นำ
ปล่อยโปปี้ไปพักผ่อนเถอะนะท่าน เขายังต้องเจออะไรอีกมากมาย
โชคดีนะโปปี้ขอให้เป็นวันที่ดี โปปี้อยากอยู่กับผู้นำ โปปี้เกลียดการทดลอง โปปี้โปปี้โปปี้จะไม่ยอมพวกแม่ง โปปี้จะตบเกลียนทุกคน มึงไม่รอดแน่ไอ้ไอ้พวกน้ำกากาก กูไม่จะกูจะตบเกลียนมึง
ช่วงนี้โปปี้พักผ่อนน้อยนะ
นอนเยอะๆนะโปปี้ อ่ามึงจะฉีดยากูมึงก็ฉีดเบาๆหน่อยดิวะไอ้เหี้ยอ่า
ป่ะท่านโซเวียตเราไปกินอาหารอะไรเจ๋งๆกันดีกว่า
นี่ครับอาหารที่อร่อยที่สุดในเมืองของเรา เลโก้
เชฟนี่เจ๋งเป็นบ้า เอาเลยท่านโซเวียตผู้ยิ่งใหญ่
ว้าวแพนเค้กดาวไว้ดาวไว้ขอให้เป็นมื้อที่ดี
กินเยอะๆเลยท่านเราจะต้องไปเจออะไรอีกเยอะแยะที่ผมทำเอาไว้ เออเออ โอ้ พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่น่ะ เฮ้ย ใครน่ะ เอากูออกไปจากที่นี่ที ไม่ ไม่ พวกนายมันฟฟฟอ่อนแอ ไอชนชาติที่อ่อนแอ ชนชาติที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็คือพวกกู อยู่ไปก็โลกโลกไปเกิดใหม่เป็นสลามไป ไอ้ก้อนเนื้อเกตไม่ดี <laughs> ฟเฟีย ซูเกอร์นาชีเบีย <laughs> กูเก่งในทุกๆวันจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ไอ้พวกอเมริกามันยึดแอฟริกาข้าอีกแล้ว อ่าไอ้พวกกีกีอีกแหละ ท่าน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 คิมท่านคิมเป็นดังแสงดาวท่านคิมเป็นนักวิทยาไอ้ที่ยาวยาวเรียกว่านิ้วมีระเบิดติดนิ้วเรียกว่าเคียมีความเจริญเข้ามา เลิกหลอกตัวเองได้เลยไอ้เหี้ย